สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศก็ยังไม่ได้อุ่นนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็มีแดด แสงทองส่องเรืองรองนะคะ แล้วให้ดู <laughs> มืด จะได้ไปเที่ยวกันไง โห ยิ่งกว่าให้ค่ะน้องลูก จับปูเสร็จแล้วค่ะน้องน้องน้อง <laughs> เฮ้ยปวนเฮ้ย
เอ้ย
โอ้ย จะอะไรนักกันหนากับชีวิตเนี่ยฮะ ตื่นเต้นจะได้ไปเที่ยว ดูสิ เอาอย่างนี้ก่อนอะให้ดูความป่วน อ่ะ เอาให้พอ เอ้ยชีวิตอยากเข้ากล้องด้วยดูดิ อุ้ยมีร้อน โอเค start the car น่ารักเนาะ มีรูป daddy อยู่ไปไปโอเคให้ก่อนค่ะ You guys happy? Huh? Mommy's gonna take you guys. Yeah, แต่มันร้อนจะ Are you hot, honey?
No, it's okay.
Why I'm so hot? Maybe because คุณแม่แบบ running around and hopping around. โอเคโคโค่นั่งอยู่ที่เดิมเลย ขอโทษด้วยนะคะ ต้องใช้เสียงดังค่ะ น้องมีน่าอยู่ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวแม่ขอวางเครื่องแป๊บนึงก่อน Wish lock the car. เช็คขี้ตา I love you, kiss here kiss. I love you, kiss. I love you, kiss. ลุย Zoom in. How I put music on. เฉยๆ put me Free ice cream เมื่อกี้นี่ค่ะ Mill Valley Mill Valley something something. They open, honey, open. <laughs> I think daddy want ice cream. Uh, can we park here? Can we park here? Yeah, I don't think so. No. ถึงแล้วจะร้องไห้ แม่ไม่ให้ลง อันนี้เพราะพวกเนี้ยไม่ซีวิไลซ์ค่ะ หมาบ้านนอก <laughs> เดี๋ยวพาพาเดี๋ยวพาซื้อไอติมค่ะ น้องปาลูปา let's go ค่ะนี่ไป
Okay, I'm good.
พวก you ดื้อก็อยู่นี่ be good อันนี้เป็นที่เคยมากับคุณสามีค่ะ เดี๋ยวซื้อไอติมไอติมอยู่นี่ลูก เล่นมาเลย Oh my gosh ให้มาดูว่าน้องสุชิดามาทัวอะไรอีกแล้ว Little Free Library บอกแล้วว่าพา ตอนนี้พาไป Barnes and Noble อุ้ย ภาษาอะไรอ่ะ Spanish เนี่ยค่ะ บรรยากาศจะประมาณนี้เลย อุ๊บส์โอ้โห เอฟ ซี ดิฉัน เห่าไม่หยุดค่ะ นี่คือแบบว่า ดูความแตกต่างสิคะ อยู่ที่นี่กับนิวยอร์ก <laughs> เห็นนกเอี้ยงด้วย <laughs> ชอบแม่ชอบ เฮ้ยร้าน Chicken Farm โอ้ยชอบแบบนี้ไปรู้ปะไปดูซิมี flavor อะไรบ้างอุ้ยมีงัว เนี่ยที่จริงเอาออกมาได้ อ่ะหนูไปดู มีอะไรบ้าง ที่จริงเอาออกมาได้นี่เป็นฟาร์มเขาเลยค่ะ อุ้ยเย็น โอ้โห เอาลูกๆออกมาเดินตรงนี้ได้อ่ะ โอ้โห ดีมากเลยอะค่ะ แต่ปัญหาคือ นี่ถ้าเห็นงัวแล้วนะ เสร็จค่ะ
What's the?
Chocolate
How do I get like two uh scoops in a cup?
what Shake sundae topping.
Oh, okay.
Oh, and they have peppermint for daddy too. Oh my god. March Madness. หนาวใช่ไหม <laughs> Medium sweetheart, no, take yours.
Thank you.
Can I see? No, can I see? Oh my god, thank you, honey. Wow,
Uh,
that's my. I asked for one scoop.
there you go.
I asked for one scoop. ขอ one scoop ทำไมได้เยอะจังเลยนี่เดี๋ยวขอดูของหนูสิสองอันเนี้ยให้นะสิบสองเหรียญกว่าค่ะ ไปไปไปสิบสองเหรียญเก้าสิบก็สองสิบสองเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะ แล้วก็ให้ทิปก็เป็นสิบสามเหรียญน่ะ นี่แหละบ้านนอกไฮโซหรู ถ้าใครสงสัยว่า ไอศครีมร้านนี้เราเอามาจากไหนก็คือเห็นตรงนั้นเลยค่ะ right?
Mm-hmm.
That's how they make ice cream. แต่ว่าทำไมตรงนั้นผอมมากเลยเนาะอืมไอ้นี้นะคะ ขายทุกอย่างที่เป็น dairy ไข่ นมชีสอย่างเงี้ยค่ะ เนื้ออย่างเงี้ย และคิดดูสิคะว่า สามแสบที่อยู่ข้างหลัง <laughs> เขาคนหนูรู้สึกยังไงคะหืมรู้สึกว่าได้กลิ่นไอศครีมแต่กินไม่ได้ใช่ไหม Salted caramel ค่ะ อันนี้บอกสั่งมาสกู๊ปเดียวแต่ได้มาสองสกู๊ปแล้วก็นี่ โอ้โห คือเราจะไม่คิดว่า เดี๋ยวน้องสุชิดาเขาไปเอ็กซ์ไซส์ที่บ้านเดี๋ยวเขาก็ผอมค่ะ วันนี้ น้องชวนไปให้แม่เอ็กซ์ไซส์ใช่ไหม
Mm-hmm. Yes.
บอกว่าขอแค่สิบนาที แล้วสองวันก่อน I try the kickboxing โอ้ยขานวมเลยค่ะ ค่ะ วันนี้มาซื้อ homemade soup ใครเห็นบ้างกับพี่อะว่าจริงๆ แล้วอยู่ใน countryside อะมันอยู่แบบสบายมาก อยู่ง่ายอยู่สวยอยู่สบาย ถ้านิวยอร์กมันก็ for a good change นะลูกเนาะ I know you're excited to go to New York, right? Yeah, good age for you. แล้ว you อะ you สองคนนะ ฮะ
สาม
สามสิ I'm sorry <laughs> น้องสุชิดาบอกว่าสามอ่า อันนี้ French Bulldog นะคะ อันนี้อะไรนะ
Pug.
ปาร์คเออ แล้วอันนี้ล่ะคะน้อง เอาเอาสำเนียงไทย
Boston Terrier.
<laughs> เอาใหม่สิ repeat after me สำเนียงไทยนะ
What is it?
โอเค let's say English, you say Boston Terrier. โอเคนาหนูเอาสำเนียงไทย
Boston Terrier.
เออ <laughs> พูดเองหัวเราะเอง <laughs> ดูพ่อก็ยังหัวเราะหนูเลยดิ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาขนมปังมาให้คุณลูกชายนะแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะทำอาหารให้เด็กๆกันแล้วค่ะ อาหารที่ตั้งก่อนเอามีอันไหนได้ก็เอานั้นตั้งมาก่อนนะคะ อุ๊ปส์ <laughs> จริงใจมากเลยใช่ไหมข้าวต้มค่ะเมื่อเช้าไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาอันเนี้ยทำให้น้องก่อนนะคะ น้องสุชิดา คาราโอเกะค่ะ ส่วนนี้คุณลูกชายนะคะ เอ๊ะพ่อแม่จะไปซื้อ chicken tuna salad ให้ เนี่ยค่ะ tuna salad แล้วส่วนนี้ที่แม่อยากให้ทุกคนได้เห็น นะคะ มาถือกล้องมาก่อน <laughs> ต่อกัน นี่ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอามาย่างไฟอย่างนี้ให้น้องนะคะ เสร็จปุ๊บ เนี่ยค่ะ นี่คือฝรั่งเขารับประทาน คนไทยเหรอคะ <laughs> หมูยอ หมูย่าง แล้วนี่เลยบริโตที่แม่อยากให้ดู เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะ คือมันโตมากแล้วค่ะ วันนี้แม่ไปซื้อมาอีกแล้วโอเคคือโตมากค่ะ โต I mean big เหมือนแกงโฮะว้าว I ว้าว นี่ค่ะ มันก็จะตัดครึ่งอย่างนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ กลัวทุกคนคิดถึง ขอบพระคุณนะคะ มีความสุขมากกับเด็กๆค่ะ ขอบคุณที่มีหน้าที่ให้ยังต้องดูแลเนาะคือหน้าที่แม่ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในจักรวาลนี้แล้วอะ่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามอีกครั้งนะคะ แล้วก็คอมเมนต์จากใจจริงๆค่ะแบบ always always thank you so so much นะคะ ขอบพระคุณค่ะ